กกอกสเตชันสวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ หน้าบ้าน ลุงพลตลาดน้อยบ้านลุงพลนะคะ ร้านค้าพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่จัดโต๊ะ มานั่งจิบกาแฟค่ะ นั่งทานข้าวนะคะ มาชมกันค่ะ
เข็นมาจากบ้านเลยนะคะ
นะคะ
ใหญ่มาแล้วนะคะจะมาประจำอยู่
ก่อน
ประจำอยู่หน้า
ร้านค้าเปิดแล้วเนาะโอ้โหขนข้าว
นะคะ
อาหารมาแล้วนะคะ ข้าวปลาอาหารมาขายแล้ว
อาหารแล้วนะคะหน้า
โอ้โหดังแท้
คุณปู่นะคะ
นี่ครับ ผู้ใหญ่ครับ
มีออมสินต่อไปก็มีธกส
แล้วโต๊ะเก้าอี้ไอ้เคลียร์เก้าอี้นะสวยดีเด้อ
วัฒภาพเนี่ย แล้วก็ไทยพาณิชย์ ต่อไปก็จะมีอะไรนะ อ่ากรุงศรี กสิกร
เก้าอี้
ตั้งชื่อธนาคารหมดเลย
แข็งแรงกว่าคนอื่นเยอะเลยแม่ สวยสวยครับสวย
เดิมให้
เก้าอี้สวยมาก
หนูเอา <laughs> หนูเอาสีเหลืองได้กลุ่มสี
หมอหนุ่มก็จะมานั่งสบายๆนะครับผู้ใหญ่
ไทยพาณิชย์
ไทยพาณิชย์สีม่วง
กลางเลยร่มเรา
จอดยังไงดีเนาะ
ว่าจะเอาเลยค่ะ
เอาน้องออมสินกับน้องออมทรัพย์ <laughs> วิ่งวุ่นเลยนะคะ ออมสินกับออมทรัพย์วิ่งวุ่นเลยค่ะ
พริกก็สวยนะครับต่อไป
ขาดไทยพาณิชย์
เพราะว่าคนขายสวย
อ๋อขอบคุณ
ขายหล่อ
พริกพ่อผู้ใหญ่มีกินแล้วอ่ะ ไม่ไม่
ไม่เผ็ด
แถวนี้ก็
คุณแม่คุณพ่อผู้ใหญ่
อ๋อรู้แล้ว
มีเก้าอี้แล้วจะมีโต๊ะไหมคะ
ไม่ไม่รู้แล้ว
โอ้โต๊ะก็มีเหรอคะยังไม่ได้ขนมานะคะ
เอาวันนี้มาเป็นโต๊ะนั่งรอคิว
เอาไว้นั่งเอาไว้นั่งรอคิว
นั่งรอคิวเขาขายดีมาก
โอ้ เหรอคะ
นั่งรอคิวตังไว้เสือเนาะ
แมน
นั่งรอคิวนั่งรอคิวสั่งอาหารโอเค
นั่งรอคิวนะฮะเหมือนร้านอาหารใหญ่ๆดังๆ
เพราะว่าให้ตั้งแบบบุฟเฟ่ต์หกละสามบาท
เอ
อืม
อนึกว่านั่งจิบกาแฟ
อืม นะฮะโอ้
กาแฟก็มีขายใช่ไหมคะต่อไป
มีมือขายแล้ว
ไม่มีมือขาย
เป็นโต๊ะนั่งรอคิวนะฮะพอๆกับร้านยำดังในกรุงเทพนะ
กา เออกาแฟบุฟเฟ่ก็ได้ค่ะ
ร้านยำดังที่พัทยาก็ต้องมีโต๊ะนั่งรอคิวแบบคนต้องนั่งรอเป็นร้อยนะ
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
อ้าวนี่นะคะพ่อผู้ใหญ่โอ้โห
นั่งรอคิวแบบนี้
ได้นั่งรอคิวนะคะ <laughs> แม่ผู้ใหญ่บอกว่าแม่ผู้ใหญ่บอกว่าโต๊ะก็มีค่ะ เดี๋ยวเอามาตั้งนะคะ อ่าได้นั่งรอคิวทานอาหารซื้ออาหารนะคะ โอ้ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าเลยนะคะ พ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกับหนูนะคะหนูนาพาไปดูโน่นนี่นั่นที่กกอกนะคะขอบขอบคุณที่ ติดตามชมคลิปและกดไลค์ให้ขอบคุณที่กดติดตามจ้า
อย่าแย่งกันนะคะชมอนเรียงคิวจ้า เรียงคิวเข้าค่ะใครมามาทีหลังก็ซื้อทีหลังนะคะ
ตามใจสอง ปิ้งไก่สอง
แม่คำไซน่ะ
ออมสินกับออมทรัพย์
รอคิวตั้งแต่ตีห้าเพิ่งได้
ผู้ใดเก่งเลขนะมาช่วยหน่อยนี่
อือหือออมสินออมทรัพย์อือหือ
อ้าวตับไก่สิบสอง
ไม้เท่าไหร่
ปิ้งไก่สองไม่
ไม้เท่าไหร่
บาท
ร้อยสี่สิบ
พี่จิมมี่พี่จิมมี่ซื้อแล้วนะคะประเดิมให้แล้ว
ปลาดุกสาม
ปลาดุกตัวเท่าไหร่
สองร้อย
ปลาดุกตัวเท่าไหร่ตัวยี่ห้าหรือเปล่า
ตัวละยี่สิบ
ตัวละยี่สิบก็ร้อยแปดสิบ
ถั่วหนึ่งมัด
หนึ่งร้อยบาท
สองร้อยแล้วพี่เสือ
สองร้อย
ค่าตำถั่วอีกครกหนึ่ง
อ่ะอ่ะ
ชาบาท
เก้าบาท
สองร้อยกว่าแล้ว
จากเลย
อะไร
นั่งเล่นกัน
ทำไมพูดว่าสองร้อยกว่า
สวัสดีค่ะหนูนาตอนแรกมัน
โอ้ยคนจะบวกให้มา
เอาตกลงเอาไงเนี่ย
มาเถียงอีก ไม่บวกแล้วไม่บวกแล้ว
อะไรนะ
เป็นเท่าไหร่แล้ว
คนจะบวกให้ก็มาเถียงกันอยู่นั่นแหละ
อ่าน้องหมาก็ดีใจนะคะน้องหมาก็ดี้ใจนั่นนั่นนั่น
ฮะ โอ ยเรียนโรงเรียนไหนเนาะ
เห็นไหมถ้า ถ้าอัน
อันนี้อะไรนะออมสิน
ออมถ้าออมสินโมโหแล้วขึ้นเลยนะ
เป็น
ออมสินแล้วก็ธกส
อย่ายึดเลยซับ
ธกสแล้วก็มีธนาคารไทยพาณิชย์
อะไรลุงจิมมี่
เอา
มาถั่วร้อยหนึ่ง
นั่นนั่นแต่ก่อนนี่อุ้ยเอาเปรียบขนาดเลยไอ้ซับนี่
เอ่อแล้วก็ปลาดุกสามเอ้ยเออปลาดุกสาม
นั่นนั่นนั่น
จ่ายก็ไม่จ่ายครับ
ปิ้งไก่สอง
ตามแม่ผู้ใหญ่คน
ตอนนี้สินไม่ยอมแล้วนาทีนี้นาทีนี้สินไม่ยอมนะครับ
เยอะแยะครับยูทูบเบอร์เยอะ
ตับไก่สิบสอง
เห็นไหมเห็นไหม
สิบสอง
ออมสินทกสเหลือ
เอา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 ฟัดใหญ่เลยเอา
เออเออแม่หนูเอาธกสดีกว่า <laughs> ถ้าหนูมี
ออมสินหรือธกส
<laughs> หนูเป็นหนี้ธกสอยู่
ทรัพย์สินนี่
ตำถั่วคิดยังซาบาทอ่ะ
เอาเอาเอาหางเขาเอา
ยังค่ะ
อ่า
อืม
เอา
คิดไป
อืมอืม
กัดได้แต่หางนี่ไม่มีแรงแล้วโอ้
อืมอืมอืม
อะไรจะขนาดนี้
น่าจะเป็น ออมสินกับธกสอยู่เหรอ
อะไรจะขนาดนี้อะไรจะ
ธนาคาร
นับเงินเป็นกำเลย
ขนาดนี้
ไม่ยอม
เวลากินข้าวแล้วก็ขู่เขาเลย
โดนคม อืม
อืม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 
กดขี่ข่มเหงเขา ไอ้ซับนี่
ไปแล้วรับเงินแล้วไปแล้ว
หกเก้าหกเก้าโอ้โหเล่นหกเก้ากัน
ตีกูละ ตีกูละ
โชคดี
งานเห็นไหมคะหยอกกัน
เล่นหยอกกันนะคะ
งานนะคะขอบคุณลุงจิมค่ะ
แล้ว แล้วอะไร
อ้าว
ครับประเดิมแล้วเหรอ
ลุงจิมประเดิมให้แล้วนะคะ
แล้วแต่ลุงจิมจะเอาสิถ้างั้นก็โยนขึ้นมาก็ได้เดี๋ยว
ลุงจิม อ้าว ลุงจิมประเดิมให้แม่ผู้ใหญ่แล้วค่ะ
จัดให้ค่ะ
มีกรอบ
เจ้าต้องมาคืนค่อยแกให้ค่อยคืนเจ้างงเลย
อ้าว
เอาก็หนูจะให้ดิ
เอามา
ห้าสิบคุณปนัสไซ
เขาแปดนาทีหรือยังครับตกลง
ไม่รู้
ยังไม่แปดนาที
ยืนเขาบ้งเถอะเด้อ
รอเวลาแปดนาทีอยู่เด้อ
ไม่รู้ อ่า อ่า
นี่ลูกค้ายืนเข้าคิวเลยนะคะไม่ได้นั่งเข้าคิวนะคะยืนเลยค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ตอนนี้ถ่ายไม่รู้อะไรยังไม่ได้ลงอะไรเลย
เข้าคิวแปดนาที
เอาเก้าอี้มาให้แต่ก็นั่งนะคะ
ยังไม่ได้อะไรเลยไม่
เพราะว่ามัน
แต่ก็ยืนนะคะ
วันนี้ตื่นเต้นกับ ธุรกิจ
ร้านใหม่
ธุรกิจพันล้าน
โอ้โห
อ่ะแม่แม่มาอวยพร
สองสาขานะ
แม่มา แม่มาอวยพร
สาธุสาธุวันนี้เป็นวันจันทร์
โอ้ค่ะ
อ่า
วันเสน่ห์วันเงินวันทอง
อ้าว
นั่น
ทำมาค้าขายขึ้น
นั่น
ค่ะสาธุค่ะ
ให้คนหลังเข้าร้านเหมือนหาฝน
นั่น
ค่ะสาธุค่ะ
เงินเข้าแต่ละครั้งเหมือนหน่อก้า ขอให้เจริญเจริญก้าวหน้า
ขอบคุณนะคะย่า
นะคะร้านแม่ผู้ใหญ่ใจดี
ส
นั่น
แล้วก็พ่อผู้ใหญ่ใจดีบ้านกกอก
าธุ สาธุค่ะสาธุค่ะ
พริกนี้ก็ถ้าเป็นพริกของแม่ผู้ใหญ่นี่กินอร่อยมากกินครั้งละสามลูกไม่เผ็ดค่ะอร่อย
นั่นนั่น นั่น โอ้ โอ้ ไม่เอาแล้วไม่เผ็ด
เราต้องสาธุเอาโฆษณากด
อ่า
สาธุทุกคนเลยนะคะทุกๆร้านเลยนะคะขายดี
มี
ใครอีกใครอีกใครอีก
ทุกอย่างนะคะเขียบหมูแล้วก็มัดหอมแล้วก็
ใครอีกใครอีกใครอีก อ่าใครอีกใครอีกจะมาอวยพร
ห้าบาทนะคะ
ขนม
มามาเร็ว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 
ย่านี่ห้าบาท
คนนี้เนี่ยอวยพรนี่
แล้วก็
ใคร
ข้าวอะไรนี่นี่เขาเขาเรียกว่าขนมข้าวปุ้
มามาอวยพรก่อน
ทำไมมาช้าคุณ
นเหรอ
ข้าวปุ้นค่ะเอิ้นว่า
มามา
เขาได้กันคนละ
ขนมจีนข้าว
ไม่อวยพร
สามคลิปแล้ว
ปุ้น
ให้แม่ผู้ใหญ่ก่อน
ทำไมเพิ่งมาเนี่ยฮะ
ผู้ไทยเขาเรียกว่าข้าว
นั่นแหละไม่ทัน
มา
ปุ้น
มัวแต่ทำกับข้าวให้ฝาชีทาน
ให้เงินยืดยาว
มา
เพราะ
เหมือน
โอ
ว่า
เส้นข้าว
้
ฝาชีจะไปทำงาน
ย
ข้าวปุ้นข้าวขนมจีนนะคะ
นะคะ ก่อนออกจากบ้านต้องทำธุระ
สังขยานะแม่
อ้าว
อ่า
ให้ฝาชีก่อน
ห้าบาทค่ะหมอหนุ่ม
อ้าวผู้ช่วย
นะคะทำกับข้าว
อย่าแย่งกันนะคะอย่าแย่งกันเอาแม่ผู้
อ่ะ
อะไร
ช่วย
แม่ผู้ช่วยมาอวยพร
อ๋อ
อวยพรคนคนเปิดร้าน
อ้าวมาแล้วค่ะ คนอวยพรมาเพิ่มแล้วนะคะ
ฟังฟังคำอวยพร
โอ้ยออมสินลูกออมสิน
ใหญ่ขอให้ร้านของแม่ใหญ่ขายดิบขายดีเฮงๆรวยๆนะจ๊ะลูกค้าอุดหนุนเช้าอุดหนุนแรงนะคะอุดหนุนตลอดวันนะคะเฮงๆรวยๆจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ผู้ช่วยขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะอุดหนุนเขาแจ้งเลยนะค
ไม่เขาไปยื
แม่
ะ
นตรงนี้ใหม่เอาปกเอาปกเอาปกไปยืนใหม่ไปยืนใหม่เอาปก
ถ้าจะตามถึงแจ้งก็ตามเลยนะคะหนูนะ
เข้าไปเข้าไปจะเอา
ไป
โอ้
ปก
ถ้ามีเส้น
เหรอ
ไปเรื่อย
อยู่ก็จะกินตอนไหนก็ตามได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า อยู่ที่ร้านค้าตลาดน้อยบ้านแม่ผู้ร้านแม่ผู้ใหญ่นะคะ
ตำเช้าตำแรงตำเย็นตำดึกตำ
ค่ะ
พ่อผู้ใหญ่
ตำตี
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ใจดีจ้า
สี่ตีห้า
ค่ะ ตามสดแจ้ง
ตลอด
ตอน
เลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะค
นี้กำลังจะเปิดร้านนะคะ
ค่ะ
ะ
สาธุค่ะ
ขายดีขายดีเฮงเฮงปังปัง
ช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นเวลาจะเปิดร้านคุณแม่คำ
ค่ะสาธุนะคะ
คุณแม่คำใสอวยพรให้นะ
วิ่งไหล
อ่า
คะอ้าวรับคำอวยพรค่ะ
เหมือน ปลาไหลนะอย่าได้ขัดได้ข้องเงินไหลมาไหลมาเงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเป็นเศรษฐีร้อยล้าน
ค่ะ โอ้สาธุค่ะ
สาธุ
จบหรือยังจบหรือยัง
อืม
จบแล้วค่ะ
จบแล้วจบแล้ว
อ้าว อันนี้ซื้อมาแล้วผมแจกยูทูบเบอร์คนละไม้
โอเค
โอ้โห
มาเลยค่ะ
ได้หนึ่ง
คนละไม้คนละไม
พ้อไหมล่ะ
เนี่ยได้แล้ว
ตับตับตับ
คนละ
นี่
พอ
ไม้คนละ
ตับตับตับ
ไหมล่ะ
ไม้
ตับ
ตับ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 
โอ
คนละไม้ก็
ตับกินตับ
้ยตับลุงจิมจะแซ่บ
อยากกินตับ
ตับ
ปะเนาะตับลุงจิม
ไว้
อยากกินตับ
ตับไก่
ไก่นะ
เอาผู้ใดว่าท่านใดน้ำกันเด้อ
แม่ไหมอ่ะ
กิน กินได้หมดเลยตับลุง
นก
คนละ
จิม
ด้วยกันนะ
ไม้
อ๋อก็ไม่เอามาอยู่นะคะถุง มันเหลือหลายไม้
เออด้วยกันนะ
เอาโจ้มาเอาโจ้
เหลือสามไม้
เอาโจ้หน่อย
เอาโจ้มา
ไปไหนแล้ว
บาทใช่ไหม
โจ้ไปเอา
ให้เบนด้วย
เอาเดี๋ยวพี่เอาอันหนึ่ง
ตับไปไหนแล้ว
อ้าวแล้วหนังไก่ได้ไหมหนังไก่อะ
หมดแล้วโจ้โจ้กับเบนก็หมดแล้ว
น้ำไก่ก็ถามลุงจิมเลย
อะไรนะ
เอาโจ้กับเบน
หนังไก่
เอาแค่หมูจะได้ราคาเท่ากัน
อ่านก โจ้กับนก
หนัง
หมดแล้ว
ไม่พอ
ไก่เหรอ
น้องเบนหมดแล้วลูก
ไงไม่พอใครมาที่หลัง
น้ำไก่เศร้า
เอา
หนัง
บาท
ใครใครมาที่หลังใคร
ไก่
หมดแล้วหมดแล้ว
มาที่หลัง
แล้วมาแล้ว
เอาหนังไก่เอา
หนังไก่ได้ด้วย
มาเอาหนังไก่นะเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกกิมเลี้ยงต่อ
โอเคโอเคเอา
แม่
มีอีก
ขอบคุณค่ะป๋า
นับแม่แม่นับแม่
มีอีก มีอีกนะคะ
เอาน้ำค่ะ
โอ้ป๋าป๋าจิมป๋า
หนึ่ง
เศร้าบาทเด้อค่ะ
จิมนะฮะเลี้ยงแต่เช้าเลย
เออหนึ่งแล้ว
มาเอาเร็วเข้ามาเข้ามาเอา
อืม ป๋าจะ
เอาให้ซ่องไอ
คนไหนยังไม่ได้เด้อ
พ่อกำนันใจดีนะคะ
เอาให้ช่องไอกระเออ้าว
พ่อกำนันใจดีเลี้ยง
ช่องไอกระเอ
สอง
เลี้ยงตับแต่เช้าเลยนะ
นะหนังไก่หนังไก่
ไม่ไม่รู้เกิดอะไร
เลี้ยงอาหารแต่เช้าเลยค่ะ
แม่แม่ขนมน่ะ
ขึ้นนะคะเอฟซี นะแอดเบนก็มาส่องขนมสิบบาทค่ะ
อืม
เป็นห้าสิบ
อ่ะ
ไล่เลย
ขอให้ขายดิบขายดีนะคะ รวยรวยเฮงเฮงๆค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปให้
พอเลยเด้อ
ไม่ใหญ่
ตับเนี่ยไปให้น้อง
ยังไงก็ฝากกกอกสเตชันด้วยนะคะ ดูคลิปให้หน่อยค่ะ ดูคลิปให้จบนะคะเกี่ยวกับสเตชัน จะได้มี กำลังใจทำงานนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ